สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นอยู่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ผลคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับพวกเขาชนะ สิบ เสมอ สี่ และแพ้ หก เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนดอร์ทมุนด์นะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ สิบ เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับดอร์ทมุนด์บุกไปเยือนทางด้านสตุ๊ตการ์ทผลคือดอร์ทมุนด์ชนะมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พวกเขาชนะ สิบแปด เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบ เดือนเมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด ผลคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเลยราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมในนัดแรกนั้นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเปิดบ้านชนะทางดอร์ทมุนด์ได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้จึงเป็นงานที่ค่อนข้างง่ายสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ในทางกลับกันต้องบุกมาเยือนทางด้านดอร์ทมุนด์และผมเชื่อได้ว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์มีดีผมขอฟันธงว่าดอร์ทมุนด์สามารถเปิดบ้านชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และผ่านเข้ารอบไปได้ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล มาดริดคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อวันที่เจ็ดเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นัดนี้นะครับเรอัล มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลผลคือเรอัล มาดริดชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาชนะเก้าเสมอหนึ่งและแพ้สิบเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่สิบเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นัดนี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าผลคือลิเวอร์พูลชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดนะครับพวกเขาชนะ สิบสาม เสมอ สี่ และแพ้ สาม เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ ห้า นัดรวดเลยทีเดียวโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดนะครับอยู่ที่รายการลาลิก้าสเปนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับเรอัล มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาผลคือเรอัล มาดริดเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมเนื่องด้วยในนัดแรกทางเรอัล มาดริดสามารถชนะทางลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามวันนี้จากการที่เรอัล มาดริดต้องบุกมาเยือนทางด้านลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าไม่ใช่งานที่ง่ายผมขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านชนะทางเรอัล มาดริดได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์และผ่านเข้ารอบไปครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลีกเดิมฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแกลร์กมงต์ ฟุตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาเมียงคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่สิบสี่เดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นอยู่ที่รายการลีกเดิมฝรั่งเศสเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนัดนั้นนะครับอาเมียงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกลร์กมงต์ ฟุตผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านแกลร์กมงต์ ฟุตนะครับพวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม และแพ้ หก เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านแกลร์กมงต์ ฟุตนะครับอยู่ที่รายการลีกเดิมฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับแกลร์กมงต์ ฟุตบุกไปเยือนทางด้านปัว เอฟ ซี ผลคือแกลร์กมงต์ ฟุตแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างอาเมียงนะครับพวกเขาชนะ แปด เสมอ เจ็ด และแพ้ ห้า เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกมโดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างอาเมียงนะครับอยู่ที่รายการลีกเดิมฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับอาเมียงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรเลสอเวลอนผลคืออาเมียงชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนี้มีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันผมจึงขอมาดูสถิติห้าเกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างแกลร์กมงต์ ฟุตนั้นมีดีวันนี้ผมขอฟันธงว่าเจ้าบ้านแกลร์กมงต์ ฟุตสามารถเปิดบ้านชนะทางอาเมียงได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ